สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนกันแล้วนะคะ ก็ใครที่กำลังเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอาหาร ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ หรือว่าเบื่ออาหารในช่วงนี้นะคะ กดชาก็แนะนำเมนูนะคะ เป็นปีกไก่นะคะ โคนปีกไก่นะคะ ทอดไร้น้ำมันค่ะนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ เราไปซื้อโคนปีกไก่มานะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ แล้วข้าวก็เข้าหม้ออบนะคะ อบสักประมาณ อ่า สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ไก่ทอดที่อร่อยอร่อยแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็ไม่รู้นะ ดีกว่าไปซื้อเขาอะนะคะ บางทีซื้อกับข้าวอาหารตามสั่งเนี่ยเราก็เบื่อเนาะ อย่างเช่นกินก็ผัดกะเพรา อ่า ข้าว ข้าวอะไรนะ อ่า ข้าวผัดใช่ไหมคะ แล้วก็ผัดพริกอะไรต่างๆอะนะคะ มันก็น่าเบื่อเนาะ หน้าร้อนนี้นะคะ ถ้าเราอยากกินอะไรเราก็สรรหากินได้เลยค่ะ บางทีก็กินข้าวกับน้ำพริกนะคะ มีปลาย่างสักตัวหนึ่งนี่ก็อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะว่าเป็นอย่างไร